สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดจะมาอ่านกระเอามังงะเรื่องกระต่ายน้อยของ ประธานหมาป่านะคะ ในตอนที่ ห้าสิบสี่ นะคะแอดก็จะขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่แอดมาอัปเดตช้านะคะ คือแบบแอดไปฉีดวัคซีนมาใช่ไหมคะ แล้วก็มันก็ปวดแขนแล้วก็ไม่สบายนะคะ ก็ เลยไม่ได้มาอัปเดตเนาะ ก็ขออภัยจริงๆนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ ข้างกายคุณชายเฉินมีหญิง งาม ดุจดั่งดอกไม้ในหมู่เมฆอยู่แล้วคุณชายจะดูแลดอกไม้ดอกนี้ได้อีกเหรอ เขาเป็นดอกไม้ที่มีเจ้าของแล้ว พี่เฉินคะ มาทำอะไรอยู่ที่อยู่ตรงนี้คะ พวกพี่ๆกำลังรอพี่อยู่นะ ไม่คิดเลยว่านอกจากเฉินเว่ยอี้จะใช้สมองในการแข่งขันกับบริษัทอื่นๆแล้ว คุณชายเฉินรีบมาค่ะ รีบมาสิคะ ยังจะใช้เสน่ห์หลอกล่อคุณหนูเศรษฐีอีกด้วย ฮึม อ๋อ จริงสิ เฉินเว่ยอี้เรื่องนั้นคุณรู้หรือยัง พี่หยุนเหยา พี่กำลังพูดถึงเรื่องอะไรหรอ ก็เรื่อง ว้าย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไฟดับหรอ โอ้พระเจ้า เธออย่าเหยียบกระโปรงฉันสิ ทุกคนหยุดอยู่กับที่อย่าเพิ่งขยับเดี๋ยวไฟก็มา บ้าเฮ้ย ทีมควบคุมไฟกำลังทำบ้าอะไรกันอยู่ หรือว่า เฉินเว่ยอี้ ผู้ชายเห็นแก่ตัวเอาความบริสุทธิ์ฉันคืนมา เฉินเว่ยอี้ ให้สัญญาที่คุณรับปากฉันไว้ล่ะ ไหนสัญญาที่คุณรับปากฉันไว้ล่ะ ไหนคุณบอกว่าคุณจะขอฉันแต่งงานล่ะ ทำไม หวงลี่ถึงอยู่ที่นี่ โอ๊ะถึงอยู่ที่นั่น น้องซูไม่ได้บอกเฉินเว่ยอี้หรอ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเกี่ยวข้องอะไรกับเฉินเว่ยอี้ ฟังจากคำพูดของเขาหมายความว่าเฉินเว่ยอี้รังแกเขางั้นหรอ ผู้หญิงคนนั้นคิดจะทำอะไร รปภล่ะ ลากตัวเธอ ลากตัวผู้หญิงบ้าคนนั้นออกไปซะ อาอี้ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของฉัน คุณต้องรับผิดชอบฉันด้วยนะคะ อืม เอานะคะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้แอดด้วยนะคะ ก็ส่วนเพจผู้แปลก็สามารถดูได้ที่นี่เลยนะคะ ที่หน้าจอเลยนะคะ ที่ขึ้นเลยนะคะ ก็ถ้าใครถามมาดูได้ที่แอปไหนก็ Facebook เลยนะคะ ก็วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ